ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ เชิญนั่งครับ
เรียนผู้จัดการค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ พนักงานแผนกบัญชีอะค่ะ ชื่อปนัดดานะคะ โทรมาจากโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากว่าพนักงานป่วยนะคะ ป่วยมา2 วันก็เลยไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล Sena ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าติดเชื้อโควิดอะค่ะค่ะ
อืมอ้าว
ตอนนี้ก็คือรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล Sena ค่ะ
เชิญผู้บริหารแล้วก็ทางจปนะ
ค่ะ
ขึ้นห้องประชุมด่วนเลย
ได้ค่ะรับทราบค่ะ
นะ จ้ะ สวัสดีครับท่านเขตครับผมประทีปผู้จัดการไฟฟ้า Sena ครับ มีเรื่องจะเรียนให้ทราบครับ คือทาง ที่แผนกบัญชีนะครับของผมเนี่ยมีพนักงานติดโควิดนะครับจะขออนุญาตที่จะใช้แผน BCP เลยครับ ครับสวัสดีครับผู้บริหารทุกท่านครับก็วันนี้เป็นการเชิญประชุมฉุกเฉินนะครับ เนื่องจากผมได้รับรายงานจากทางหัวหน้าแผนกบัญชีนะครับว่ามีพนักงานลาป่วยไป2 วัน ปรากฏว่าเขาโทรมารายงานทางหัวหน้าแผนกนะบอกว่า ไปตรวจแล้วเขาเป็นโควิดก็เราคงจะต้องมาดำเนินการแผน BCP กันลำดับแรกก็คงจะต้องให้มีการ ปิดสำนักงานที่ไฟฟ้า Sena เนี่ยนะเพื่อจะทำการฆ่าเชื้อกัน และขอแบ่งงานนะฮะให้ทางแผนกบริหารงานทั่วไปนะครับ จัดแม่บ้านสวมอุปกรณ์ป้องกันแล้วก็ หาแอลกอฮอล์นะครับเตรียมที่จะทำความสะอาดในพื้นที่ปฏิบัติงานทั้งหมด นะครับ ทางแผนกบัญชีแผนกบริการนะครับเดี๋ยวคงต้องเตรียมให้พนักงานไปปฏิบัติงานที่ PA Shop นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เพื่อ รับบริการเรื่องของการรับชำระค่าไฟแล้วก็งานรับคำร้องนะครับให้ไปอยู่ที่ PA Shop นะครับทั้งนี้ก็ได้มอบให้ทางผู้ช่วย บริหารนะครับเป็นผู้ควบคุมดูแลนะครับ ส่วนทางแผนกปฏิบัติการและแผนกมิเตอร์นะครับ ก็ให้ย้ายไปปฏิบัติงานที่คลังพัสดุนะครับ ให้พคคนะครับ ไปดูเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตระบบแลนระบบสื่อสารนะครับอันนี้ก็จะมอบให้ทางรองผู้จัดการด้านเทคนิคนะครับเป็นผู้ไปควบคุมดูแล ฝากทางแผนกบริการช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้าได้รับทราบด้วยนะครับ ทางจป.เดี๋ยวต้องประสานกับทาง เจ้าที่สาธารณสุขอำเภอเสนานะครับเพื่อให้เขามาช่วยดำเนินการสอบสวนโรคนะครับหัวหน้าแผนกทุกท่าน กลับไปแจ้งกับพนักงานของเราให้รับทราบนะครับรวมทั้งกำชับนะครับให้สวมหน้ากาก อนามัย ให้รอรับงานสอบสวนโรคจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ โทรจากการไฟฟ้าเสนาค่ะ ขณะนี้พบพนักงานติดเชื้อโควิด-19 1 คน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเสนา ขอให้เจ้าหน้าที่ส่งคนเข้ามาสอบสวนโรคที่สำนักงานด้วยค่ะ มีเรื่องมารายงานค่ะ
จ้ะเชิญนั่ง
ทางเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคได้แจ้งมาว่าพบพนักงานที่มีกลุ่มเสี่ยงต่ำจำนวน 3 คน และกลุ่มเสี่ยงสูงจำนวน 2 คนค่ะ ตอนนี้ได้ส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลเสนาแล้วค่ะ
ในส่วนของพนักงานให้ work from home ไปเลย14 วัน
รับทราบค่ะ
จ้ะ
ครับสวัสดีครับ หัวหน้าแผนกปฏิบัติการเดี๋ยวเราจะย้าย แผนกปฏิบัติการและการสั่งการแก้ไขปัญหาขัดข้องเนี่ยไปที่คลังพัสดุนะครับแล้วก็อย่าลืมแจ้งให้ศูนย์จ่ายไฟทางเขตทราบด้วยนะครับ
ครับ รับทราบครับ
เดี๋ยวเราอาจจะย้ายไปทำงานที่ PEA Shop เป็นการชั่วคราว ขอให้ทั้งสองส่วนเตรียมความพร้อมในการให้บริการด้วยนะคะ
รับทราบค่ะ
รับทราบครับ
ค่ะ ระบบปฏิบัติการเครือข่ายและคอมพิวเตอร์ต่างๆสามารถใช้งานได้แล้วค่ะรอง
ครับรับทราบครับ
สวัสดีครับศูนย์ ครับผมโทรจากไฟฟ้าเสนานะครับ ครับตอนนี้ศูนย์สั่งการแก้ไฟชั่วคราวพร้อมปฏิบัติงานแล้วครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้การครับ ขณะนี้นะครับศูนย์สั่งการแก้ไฟชั่วคราวและระบบสื่อสารพร้อมปฏิบัติงานแล้วครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไฟฟ้าเสนาผมโคสิตติดชุ่มรับสายครับ ครับ ที่ไหนครับพี่ หมู่6บ้านกึงสาขานะครับ ชื่อพี่ชื่ออะไรครับ ครับขอเบอร์โทรติดต่อกลับหน่อยครับ ครับเดี๋ยวช่างออกไปดำเนินการแก้ไขนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้มีไฟสายไฟขาดที่หมู่6บ้านกึงครับเดี๋ยวให้พนักงานช่างออกไปดำเนินการแก้ไขตรวจสอบด้วยครับ
ครับครับ
แผนกบัญชีพร้อมให้บริการรับชำระค่าไฟฟ้าค่ะ
รับทราบค่ะ
แผนกบริการลูกค้าพร้อมรับคำร้องการของใช้ไฟฟ้าครับ
รับทราบค่ะ สวัสดีค่ะพี่การที่ PA Shop ด้านรับชำระเงินและด้านรับคำร้องพร้อมให้บริการแล้วค่ะ